สวัสดีครับพบกับช่างเบียร์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมนะครับจะมานำเสนอเครื่องเลเซอร์ตัวใหม่นะครับที่ผมขายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้ามาล่าสุดนะครับเป็นตัวบอร์ดระบบใหม่นะครับระบบ M3 Plus นะครับเพื่อรองรับนะครับรองรับซอฟต์แวร์ใหม่นะครับเป็น Plug-in Corridor Laser 2024 แบบสมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้นะครับจะรองรับ Plug-in รุ่นใหม่ที่อัปเดตซอฟต์แวร์มาล่าสุดนะครับสามารถนะครับสั่งแกะสั่งตัดงานได้นะครับสั่งสร้าง layer ได้นะครับเหมือน Ruda นะครับก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับตัวบอร์ดก็จะเป็นตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมี2รุ่นให้ท่านเลือกนะครับรุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่นบอร์ด M3 Plus นะครับเราจะใช้บอร์ด M3 Plus ให้ลูกค้าเลยนะครับเราจะไม่ได้ใช้ M3 ธรรมดานะครับตัว M3 Plus เป็นแบบไหนนะครับตัว M3 Plus ก็จะเป็นบอร์ดแบบนี้นะครับนี่นะครับส่วนนะครับตัวใหม่นะครับก็จะมีแบบเป็นไดมอเตอร์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับอยากจะให้มอเตอร์วิ่งเสถียรวิ่งดีขึ้นนะครับเราก็จะทำการนะครับติดตั้งไดมอเตอร์แบบนี้ให้ด้วยนะครับนี่นะครับใครสนใจบอร์ดอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่ไดมอเตอร์ได้นะครับกับระบบเครื่องตัวใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับนำเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับก็ขายดีมากเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ก็รอรับได้เลยนะครับตอนนี้ก็กำลังทยอย test ส่งให้ลูกค้าครับตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ3040ตัวใหม่นะครับมีลิฟต์ไฟฟ้านะครับสามารถใส่โรตารี่ยิงแก้วเยติได้นะครับทำตายางพวงกุญแจ สามารถยิงอะไรก็ได้ที่เป็นอโลหะนะครับอะไรที่ไม่ใช่โลหะนะครับเครื่องเลเซอร์ระบบ CO2 จะยิงไม่ได้นะครับบางท่านจะเข้าใจผิดนะจะเอาไปยิงโลหะจะไปยิงสแตนเลสยิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับพวกนี้จะเป็นการแกะหรือว่ายิงอะไรที่ไม่ใช่โลหะครับเช่นไม้อะคริลิกพลาสติกนะครับทำตายางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นพื้นฐานประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับ